สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผมเนาะก็ นะครับคลิปนี้นะครับพี่ๆเนาะก็เป็นคลิปแรกของเดือนใหม่นะครับเดือนเดือนห้านะครับเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่ๆก็หลังจากห่างหายเนาะผมพอดีว่าติดปัญหานะครับเนาะติดปัญหาก็เลยไม่ได้ไม่ได้ลงคลิปนะครับก็ หลายอาทิตย์เหมือนกันนะครับเนาะหลายอาทิตย์เหมือนกันนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยที่ไม่ได้แจ้งพี่ๆสมาชิกนะครับเนาะก็มีพี่ๆหลายหลายท่านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาสอบถามนะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ยังติดตามคิดถึงกันนะครับเนาะคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับเป็นแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับเป็นวันที่หนึ่งเนาะของเดือนใหม่ก็ขอให้แนวทางที่นะครับลงให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับผม ก็ก่อนเข้าไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขนะครับที่ผมลงในช่องทาง YouTube นะครับทำมาจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผมเนาะชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยเอาไปเสี่ยงโชคนะครับ สำหรับนะครับหวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆที่ผมคิดคำนวณได้เนาะวันนี้ก็เป็นวันแรงงานนะครับพี่ๆเป็นวันแรงงานก็มี หลายโรงงานหลายบริษัทเนาะที่หยุดกันแล้วก็มีพี่ๆสมาชิกนะครับไปเที่ยวกันหลายที่เลยนะครับ เนาะนะครับอากาศก็ร้อนด้วยก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ หวยลาวสตาร์นะครับ ผมได้นะครับสำหรับตัวเด่น ได้เด่นศูนย์กับเด่นสี่นะครับพี่ๆสายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับ สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ดนะครับผม สามตัวผมให้ไปที่สี่ศูนย์ห้านะครับ หวยลาวสตาร์เนาะบ่ายสามสี่สิบห้านะครับ นะครับผมตามนี้เลยนะครับ ชื่นชอบค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะเพราะว่านานๆแล้วที่ไม่ได้ลงเนาะแล้วก็กลับมาลงเป็นคลิปแรกนะครับผมเนาะ สำหรับใน vip นะครับผมให้เด่น นะครับให้เด่นไปที่เลขสองกับเลขแปดนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปดนะครับผม แปดสาม แปดหก แปดเจ็ดนะครับ สองสาม สองหก สองเจ็ดนะครับผมสามตัวให้ไปที่สองแปดเจ็ดนะครับ อันนี้ในรอบ vip เนาะสี่ทุ่มสี่ทุ่มตรงนะครับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับก็ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่ๆก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามนะครับทุกๆแนวทางนะครับที่ผมลงให้นะครับเนาะก็เดี๋ยวจะทยอยลง แนวทางเรื่อยๆนะครับรวมไปถึงรวมถึงแนวทางหวยฮานอยเนาะแล้วก็จะเป็นหวยลาวพัฒนารัฐบาลไทยของพรุ่งนี้ด้วยนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ออกกันนะครับไม่ได้ออกผลเนาะสำหรับหวยลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ